BMW ทำรถสุดล้ำเปลี่ยนสีได้ i Vision DEE มันเปลี่ยนสียังไง มันสุดล้ำยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight.
BMW นะครับก็ได้เปิดตัวนะครับรถสุดล้ำของเขานะครับที่คาดว่าจะมีการให้สั่งจองและวางขายนะฮะในอีก 2 ปีข้างหน้านะครับซึ่งรถคันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย แล้วที่ว่าสุดล้ำเนี่ยคือแนวคิด แล้วก็คอนเซปต์ของเขานะตอนนี้ยังเป็น concept car อยู่นะครับเป็นรถต้นแบบอยู่ คอนเซปต์ของเขาที่เอามาเปิดตัวนะครับในงาน CES นะครับ ที่ผ่านมาต้นปีนี้นะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจาก คอนเซปต์รถของยี่ห้ออื่นหลายยี่ห้อเลยนะฮะแต่ว่าแน่นอนมันก็จะต้องเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็เป็นรถที่มันมีเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานมากมายทีเดียวนะครับ ที่ว่าสุดล้ำมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่อีก 2 ปีข้างหน้าคุณจะได้เห็นตามท้องถนนเนี่ยนะครับอ่ะเรามาคุยกันเลยครับ BMW นะครับได้สร้างรถที่ตั้งชื่อว่า i Vision DEE นะครับรถนี้มีชื่อว่า D นะครับ DEE นะครับเหมือนชื่อคนเลยนะฮะ ก็ชื่อถ้าเป็นภาษาไทยก็ถือว่าดีเลยนะฮะเพราะว่าเป็นคำว่าดีนะครับเขาบอกว่าเป็นรถที่มี digital soul นะครับคือมีจิตวิญญาณของความเป็นดิจิทัลอยู่ด้วยนะครับ คือมันจะ expression ในทุกสิ่งทุกอย่าง กับเรานะฮะเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนเราด้วยนะครับคำนึงถึงความรู้สึกของเรานะฮะมันเหมือนกับตอนนี้ถ้าจะเปรียบเทียบตอนนี้ก็คือบางทีบางคนว่างๆก็อาจจะแบบ นั่งคุยกับ Siri นะครับคุยกับ Alexa อะไรแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คล้ายๆกันอย่างเงี้ยความรู้สึกผมตอนแรกก็คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าพอได้ไป นั่งดูไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆดูแล้ว มันอาจจะแบบว่ามากกว่านั้นแล้วนะครับใน2ปีข้างหน้ามันอาจจะลงเชิงลึกมากกว่านั้นในการพูดคุย กับดิจิทัลเนี่ยนะครับคือมันก็กลายเป็นการพูดคุยกับรถ มันมีความรู้สึกของเราเข้าไปด้วยรถตัวรถเขาก็มีความรู้สึกด้วยไม่ได้ฟังตามคำสั่งอย่างเดียวก็มีการโต้ตอบเหมือนเราคุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีอะไรพวกอย่างนั้นเข้ามาผสมผสานนะผมว่าก็คงจะเป็นการขับรถที่แบบว่าเพลินทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วน แต่ที่เราคุยค้างกันเรื่องสีนะฮะส่วนในเรื่องของสีเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีที่คุณสามารถจะเปลี่ยนสีได้จากแอปพลิเคชันเลยนะฮะเฉดได้ทั้งหมด 32 เฉดเลยนะฮะ จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะวันนี้อยากขับสีขาวพรุ่งนี้ขับสีเขียวอะไรก็ได้นะ แล้วที่แจ๋วสุดเลยนะครับคือถ้าไปดูภายในของรถอันนี้นะครับ กระจกหน้าต่างอะไรพวกนี้ Windows ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่าสุดล้ำมากนะครับมันจะไม่มีคอนโซลข้างหน้าแล้วนะ มันจะมีแค่ปุ่มนิดเดียวแล้วก็ทุกอย่างมันจะโชว์บนกระจกหมดเลยเขาบอกว่ามันก็จะปลอดภัยในการขับขี่ด้วยคือไม่ว่าจะเป็นไมค์เป็นแมปเป็นอะไรต่ออะไรหรือว่าอื่นๆโทรศัพท์อะไรที่คุณอยากให้โชว์มันจะโชว์อยู่บนกระจกคุณหมดเลยข้างหน้าเลยนะครับ ซึ่งคุณสามารถจะกดปุ่มได้นะครับแล้วก็ คุยสั่งงานได้ นะครับและแน่นอนที่สุดนะฮะพอเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยระบบ ขับออโต้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เขาก็คำนึงถึงความปลอดภัย มาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งอย่างตอนนี้เราก็คงจะทราบอยู่แล้วถ้าเป็นพศนี้ก็ Tesla ก็คงจะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีด้านนี้อยู่ณตอนนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าปีนี้เนี่ยจะมีรถที่เป็นรถไฟฟ้านะครับเข้ามาเยอะแล้วอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยรถที่เป็น auto drive ที่มันขับพาเราไปเองแล้วปลอดภัยเนี่ย มันก็คงเกลื่อนไปหมดแล้วล่ะมันก็คงจะเกลื่อนถนนมันก็คงจะเป็น อีก2ปีข้างหน้าที่เราคงจะเห็น วิวัฒนาการเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เร็วมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวต้องลองไปตามดูนะครับว่ารถคันนี้มันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะแจ๋วอย่างที่ เขาโฆษณาไว้หรือเปล่าหรือว่ามันจะมีปัญหาอะไรขึ้นมา ให้เราได้ถกได้คุยกันอีกไหมนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์ไม่ต้องห่วง BM เขาก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับดีไซน์ทั้งภายนอกทั้งภายในเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่คุณเห็นในคลิปเนี่ยนะครับ ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ครับราคายังไม่ต้องไปคุยกันละกันรอให้มันมาก่อนแต่เชื่อว่า กระฉูดแน่นอน <laughs> ราคานะฮะอาจจะ เอื้อมไม่ถึงแต่ว่า ก็ขอได้ดูได้เห็นได้รู้จักกับมันไว้ก็โอเคนะฮะอาจจะไม่รู้จะได้ขับหรือเปล่า <laughs> ถ้ามันแพงมากๆนะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็เอาเทคโนโลยีนะครับเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์คันนี้มาฝากกันนะครับถ้าคุณชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดไลค์ง่ายๆคลิกไลค์นิดเดียวนะครับหรือว่าคอมเมนต์ทักทายเข้ามาหรือคุณมีความรู้อะไรเกี่ยวกับรถหรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรพวกนี้มากขึ้นก็แชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับมาแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดเห็นกันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมฝาก Subscribe ด้วยนะครับที่ช่องนี้ Buddy Creation สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.